ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ มาพบกับผมกับช่องตกดินอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับนะนะครับ ผมไม่ได้ออกตกปลาแต่ว่ามันมีเรื่องที่อยากจะมานำเสนอนะครับ เป็นความรู้เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่หลายคนก็ต้องอาจเคยพบเคยเจอมาในการตกปลานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าขึ้นชื่อว่าการตกปลาแล้วเนี่ย ทุกคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์ที่ตัวเบ็ดหรือไม่ก็ตะกั่วมันติดนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยต้องใช้คันเบ็ดเนี่ยงัดงัดเยอะๆดึงดึงกระชากเพื่อให้มันหลุดนะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะครับ เมื่อเบ็ดของเราเนี่ยมันติดอุปสรรคใต้น้ำนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นั้นเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์โดยตรงของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะครับ มันมีวันหนึ่งครับนะครับ ตอนนั้นผมเนี่ยเรียนอยู่ปีสี่ครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูเขาตกปลาครับ ก็เขาตกปลาอยู่ด้านหน้า เราก็ไปดูเขาตกปลา ก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ด้านหลังของเขาที่ไปตกปลาครับ ในจังหวะนั้นเนี่ยครับนะครับ มีนานานักตกปลาท่านหนึ่งเนี่ยเขาตกปลาแล้วมีปลาบึกไซส์สี่สิบโลครับ ตามข้อมูลที่บอกเขาแจ้งนะครับ มากินเบ็ดเขาพอดีครับ ปลาบึกไซส์สี่สิบโลมากินเบ็ดเนี่ยโหแน่นอนว่ามันมีพละกำลังที่ค่อนข้างจะเยอะมากครับ เขาก็งัดครับ จังหวะที่งัดสู้กันอยู่นั้นนะครับ ปรากฏว่าเบ็ดมันหลุดครับ พอเบ็ดมันหลุดออกจากปากของปลาบึกเนี่ย แรงดีดกลับเนี่ยครับ โอ้โห มันแรงมากครับ มันพุ่งเข้าหน้าผมครับ เต็มๆเลยนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ผมเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย ผมสวมหมวกกันน็อกไว้อยู่ครับ มันก็เลยกระเด็นมาโดนหน้ากากหมวกกันน็อก ทั้งตะกั่วทั้งชุดเบ็ดเนี่ยฟาดเข้าที่หน้ากากหมวกกันน็อกนี่เสียงดังมากเลยครับ จังหวะนั้นนี่ผมใจหายมากเลย แต่โชคดีมากครับ ที่เรามีหมวกกันน็อก ถ้าวันนั้นไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไปเนี่ย ไม่อยากจะนึกภาพเลยครับ ไม่อยากจะนึกภาพเลยครับ ตัวเบ็ดเนี่ยคงจะเกี่ยวเต็มหน้าผมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเจอมาครับ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังครับ การไปดูเขาตกปลาแล้วเบ็ดเขาติดปลาใหญ่หรืออุปสรรคใต้น้ำแล้วมีการงัดงัดเยอะๆเนี่ยเราอยู่ด้านหลังอันตรายนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยครับ เหตุการณ์เกี่ยวกับเด็กๆครับ ที่เด็กไปตีเหยื่อปลอมนะครับ เป็นเด็กนักเรียนนะครับ ผมก็เอ๊ะไปดูหน่อยสิว่าเด็กๆพวกนี้ตีเหยื่อปลอมยังไงกันนะครับ ปรากฏว่า เด็กตีเหยื่อปลอมลงไปปุ๊บ แล้วเหยื่อมันติด นะครับ มันอาจจะติดหินหรือติดกิ่งไม้ใต้น้ำก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เห็นเด็กๆก็เยอะครับ งัด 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 ผมเห็นก็เลยอ๋ออันนี้เป็นวิธีการงัดที่ ที่อันตรายนะครับ อันตรายยังไง ผมก็ได้ให้ข้อมูลได้บอกเด็กๆเหล่านั้นไปว่าเฮ้ยถ้าเบ็ดติดนะงัดอย่างนี้ไม่ได้ลูก ก็ได้บอกเข้าไปแบบนี้ แล้ววิธีที่ถูกต้องเวลาเบ็ดติดหนูควรจะงัดยังไง ก็ได้บอกเข้าไปแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่า เขาจะมองเห็นภาพหรือเปล่า ก็เลยทำคลิปวิดีโอในวันนี้สาธิตทดสอบให้ดูครับ อาจจะได้เห็นภาพอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอว่าถ้าเบ็ดติดแล้ว สิ่งที่ควรทำทำยังไงครับ สิ่งที่ไม่ควรทำทำยังไงจะได้ไม่ทำนะครับ แล้วก็การสาธิตของผมวันนี้ ผมใช้เป็นเจ้านี่ครับ คัน สิบ ฟุตนะครับ เป็น คันของ Fenwick Legacy Plus นะครับ สิบ ฟุตตัวนี้แล้วก็รอกเป็นของ Closer Air เบอร์ สามพัน นะครับ สายในรอกเป็น สิบห้า ปอนด์ครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบทดลองกันดูนะครับว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเมื่อเบ็ดติดครับ เรามาเริ่มจากสิ่งที่ไม่ควรทำก่อนนะครับ เมื่อเบ็ดติดแล้วเนี่ยเราก็งัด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 เอาเป็นเอาตายเลยครับ งัดเป็นแนวตรงกับตัวเองแบบนี้ครับ นี่ครับแนวตรงกับตัวเองแบบนี้นะครับ ถ้าเบ็ดหลุดออกมาเนี่ยมันก็จะพุ่งเข้าหาตัวเราเต็มๆเลยละครับแบบนี้อันตรายมากนะครับ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการที่ควรทำนะครับเมื่อเบ็ดติด อันนี้เป็นการดึงออกข้างลำตัวครับดึงเพื่อหวังจะให้มันหลุดแล้วพอมันหลุดเนี่ย ชุดสายหน้าเบ็ดตะกั่วเนี่ยมันจะไม่พุ่งมาหาเราครับมันจะพุ่งออกด้านข้างลำตัวเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควรทำครับ เริ่มจากในตำแหน่งที่เราทำเบ็ดติดเนี่ยครับให้เราเดินเยื้องออกมาด้านข้างนะครับจากนั้นเราก็ให้ปลายคันเบ็ดของเราเนี่ยมันอยู่ตรงกับตำแหน่งที่เบ็ดติดครับแทนตัวเรานะครับ แล้วเราก็เย่อๆงัดๆด้านข้างลำตัวแบบนี้ครับถ้าเบ็ดมันหลุด เรียบร้อยครับนะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าทิศทางของชุดสายหน้าของเราเนี่ยมันขาดไปทางไหนนะครับ มันไม่ได้พุ่งมาหาตัวเราแน่นอนครับ ถ้าใช้วิธีนี้ นี้เบ็ดนะครับ เป็นจุดที่เราทำการดึงทำการเยื่อเมื่อกี้ครับ ตรงนี้เป็นปลายคันเบ็ดครับ และแนวนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่สังเกตว่าชุดสายหน้าตะกั่วเราจะอยู่ห่างจากตัวเรามากเลยครับ ไม่พุ่งเข้าหาตัวเรา วิธีนี้คือสิ่งที่ควรทำนะครับ เวลาเบ็ดติด นะนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับ ถ้านอกเหนือจากสิ่งที่ควรทำเมื่อกี้แล้วเนี่ย เราดึงเบ็ดออกข้างลำตัวแล้วเนี่ย ทำยังไงมันก็ไม่หลุดครับ สุดท้ายเราจำเป็นจะต้อง ดึงให้สาย ในรอกของเราเนี่ยมันขาดครับ คราวนี้ครับ วิธีการเนี่ยที่ผมใช้บ่อยๆเลยก็คือเอาเสื้อครับ เอาเสื้อด้านข้างครับมาจับจับแบบนี้ครับ ครับ หันหลังให้แล้วก็ดึงครับ แต่ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงมากเราติดถุงมือแบบนี้ไปด้วยครับในการตกปลาครับ ติดไปสักข้างหนึ่งครับ ที่หน้าสัมผัสตรงนี้เนี่ยมันเป็นผิวหยาบๆหน่อยครับ อันนี้จะดีมากเลยครับ เพราะมันมีความหนืดครับพวกนี้ ใส่เข้าไป ครับ ข้างที่เราถนัดก็ จับสายนะครับ ข้างที่เราไม่ถนัดก็ กุมรอกไว้ครับ เพื่อไม่ให้แรงกระชากเนี่ยมันมาถึงที่รอกเราครับ หันหลังให้แล้วเดินครับ เดี๋ยวผมสาธิตวิธีนี้ให้ดูนะครับ เป็นวิธีที่ควรทำอีกวิธีหนึ่ง ถ้าไม่หวังหลุดหวังขาดไปเลยครับ อันนี้ครับ นะครับ
Okay.
ขาดจริงขาดจังนะนะครับ ตะกงตะกัวหายไปหมดเลยครับ แล้วก็ที่สาธิตไปตะกี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ควรทำเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่หวังหลุด อันนี้คือดึงหวังขาดไปเลยครับ มีถุงมือดีมากนะครับ จับ อีกมือหนึ่งกุมหน้ารอกเดินถอยหลัง ขาดแน่นอน แล้วก็ ด้วยความที่เบ็ดมันติดอยู่ในน้ำเนี่ย พอมันขาดปุ๊บ ชุดสายหน้าเราก็จะจมอยู่ในน้ำครับ จะไม่ดีดขึ้นมาหาเรานะครับ หรือถ้าดีดมาจริงๆ อย่างน้อยก็เป็นด้านหลังนะครับ โอเคครับนะครับ โหวันนี้ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยใช้ได้เลยครับในการสาธิตครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับเป็นความปลอดภัยในการออกตกปลาของเราแต่ละครั้งครับการออกตกปลาเนี่ยมุ่งหวังที่สุดก็คือการได้ปลานั่นแหละนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้หรือไม่ได้เลยก็คือความปลอดภัยของเราครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ